สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวสินค้าอีกชิ้นหนึ่งครับ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีนะครับ เป็นน้องคนเดิมที่มาส่ง ถ้าเป็นชุดนี้ครับดีนะก็จะโทรล่วงหน้า นัดหมายรู้เวลารู้เวลาเราอยู่บ้าน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าเป็นอะไรนะครับเข้าใจว่าจะเป็นสเปรย์นะฮะอันนี้ไม่ผิดแล้วนะ เข้าใจว่าเป็นแบบคล้ายๆฟอกกี้อะฮะ อ่าใช่ครับ นี่นะฮะเป็นฟอกกี้ นี่นะฮะ เขามีอะไรแถมมาเนี่ย ใบโฆษณาสินค้าอ่าเป็นสเปรย์ล้างแอร์นะครับอันนี้อันนี้คือของแถม Norka ผมก็ซื้อใช้เขาอยู่เนี่ย Norka เนี่ยเดี๋ยวก็ได้เวลาจะได้ล้างแอร์อีกแล้วเนี่ยนะฮะ อันนี้คือสเปรย์ Norka ที่เขาแถมให้ผมนะ หรือว่าเป็นอยู่ในชุดเขาผมก็ไม่รู้นะ ส่วนตัวที่ผมอยากได้คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ ที่สมัยก่อนเราเรียกกันฟอกกี้นะฮะ สมัยก่อนเราเรียกกันฟอกกี้เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ตัวนี้เป็นแบบปั๊ม อ่าเนี่ยนะฮะเป็นปั๊ม แพ็กเกจมาตามนี้เลยเอาไว้ล้างแอร์ได้ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะตัวพลาสติกออกกันนะฮะ เดี๋ยวนี้สะดวกไม่เหมือนแต่ก่อน นะครับมันมีอุปกรณ์ทุ่นแรงเราในการทำงานนะครับ เนี่ยนะฮะ ในชุดก็จะเป็นเนี่ยมีหัวปั๊ม ไว้ฉีดล้างรดน้ำต้นไม้ล้างแอร์ทำความสะอาด จุดต่างๆนะครับแล้วตัวนี้เขาก็จะมี ตัวต่อมาให้ด้วยนะฮะ ตัวต่อ โอ้ดีมากฮะตัวนี้ นี่ฮะตัวต่อเข้าต่อ นะพับไม่ได้นะตัวนี้นะพับได้ก็แจ๋วเลย แล้วก็มี มี O-ring มาให้นะฮะ O-ring อะไรตรงไหนมั่งผมก็ไม่รู้นะ O-ring นี่นะมี O-ring มีตัวต่อ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ Norka อันนี้คือ O-ring สำรองนะฮะเขาแจ้งอยู่ในใบคำแนะนำ ให้ดีนะฮะดีจังเลย ตัวนี้เป็นระบบปั๊มแล้วเขาก็มี O-ring สำรองไว้ผมด้วยนะ O-ring ก็มีทั้งหมดสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ O-ring มีสี่ชิ้นนะฮะ เอ่อ นี่ฮะตามภาพ ก็ใช้แบบระบบปั๊มนะฮะ แล้วก็กดเอา ฉีดล้างแอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ฉีดทำความสะอาดตามจุดตามอะไรใช้ใส่น้ำยงน้ำยาอะไรพวกนี้ดี ผมจะมาใช้น้ำยาทำความสะอาดพวก คราบน้ำมันนะฮะ คราบน้ำมันคราบจระบี เขาก็จะมีหัวต่อมาให้ อ๋อ หัวเดิมติดนี่ก็มีแล้วนะครับนี่ ตอนนี้หัวเปลี่ยน นี่นะฮะ โอ้ดีอ่ะ อันนี้น่าจะปรับแบนจับบานจับอะไรได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหัวที่ เข้าไปในพื้นที่อีกนะฮะ ตัวนี้ โอ้ดีนะครับ ของ Norka นะครับ เขามีหัวมาให้สองหัวเลยนะครับ หัวสั้นกับหัวยาว เป็นระบบปั๊มนะครับ Norka อันนี้ก็เป็นหัวสั้น อันนี้ก็หัวยาวนะครับ หัวยาว อันนี้ก็เป็นตัวล็อก เป็นตัวล็อกแกนนะครับ คล้ายๆกับท่อน้ำนะฮะ นี่นะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะ ใครเคยใช้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาในคลิปได้นะครับ เป็น กระปุก พ่นสเปรย์นะครับ พ่นสเปรย์มีสองหัวนะครับ แล้วก็มีโอลิง แถมให้หนึ่งชุด ดูท่าทางพลาสติกดีนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นการปั๊มลมเข้าไป ก็ตัวนี้ก็กดออก ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับสำหรับ ขวดพ่นสเปรย์ Norka นะครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ นี่นะครับก็มีคู่มือการใช้งานของ Norka